ทางเดินมีตั้งหลายทาง จะเดินตามฉันทำไม
แนทไม่ได้ตามมาดามหนึ่งค่ะ แนทมาหาที่ปรึกษาของแนท
แต่วันนี้เขามาทำงานให้ฉัน เขาเป็นของฉัน นี่คุณภูมิเรศค่ะ ที่ปรึกษาส่วนตัวของฉัน
วันนี้ผมมาทำงานวันแรกกับคุณหนึ่งนะครับ
รู้สึกยินดีมากค่ะ
ถ้าจำไม่ผิดตั้งแต่คุณทาทองขึ้นมาบริหารวรรณจักรกรุ๊ปต่อจากคุณพ่อ ยังไม่เคยมีที่ปรึกษาส่วนตัวนี่คะ
ใช่ค่ะ คุณภูมิเรศได้รับเกียรติเป็นคนแรกค่ะ
แบบนี้คุณภูมิเรศนี่มีอะไรพิเศษที่เป็นมากกว่าที่ปรึกษาหรือเปล่าคะ
พิเศษยังไงเหรอครับ
ก็ประมาณคนรู้ใจพิเศษหรือว่ากำลังศึกษาดูใจอยู่กับคุณทาทองอะค่ะ
คุณภูมิเรศก็เป็นที่ปรึกษาให้แนทเหมือนกันค่ะ งั้นแบบนี้ก็แปลว่าคุณภูมิต้องมีอะไรพิเศษกับแนทมากกว่าเป็นที่ปรึกษาด้วย ใช่ไหมคะ สีหน้ามาดามหนึ่งดูแปลกใจนะคะ ทำไม คุณภูมิเขาไม่ได้บอกเหรอคะว่ารับเป็นที่ปรึกษาให้แนทด้วย
ฉันไม่ได้ถาม และฉันก็ไม่ได้อยากรู้ นักข่าวก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาตอบอะไรฉัน ไปทำงานเถอะค่ะ อย่ามัวเสียเวลาอยู่ตรงนี้เลย ขอตัวนะคะ
เชิญค่ะ
ขอตัวนะครับ
ค่ะ เอ่อแล้ววันนี้คุณแนทคิดว่าจะมาประมูลอะไรบ้างคะดูดูไว้
ไปไปฉันไม่อยากให้ที่ดินที่เราเล็งไว้เนี่ยหลุดมือไป ขอทางด้วยครับ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
คุณหนึ่งครับ นอกจากวรรณจักรกรุ๊ปแล้วเนี่ย ผมยังรับงานที่ปรึกษาให้กับบริษัทอื่นด้วยนะครับ
คุณคิดผิด ที่ทำงานให้ไฮโซเนี่ยไม่นี่น่ารำคาญ
ร้อนตัวยังไงไม่รู้ค่ะ เหมือนมีคนพูดถึง
ที่นี่ก็ไม่ได้แคบนะคะ ทางเดินมีตั้งหลายทาง จะเดินตามฉันทำไม
แนทไม่ได้ตามมาดามหนึ่งค่ะ แนทมาหาที่ปรึกษาของแนทเออคุณภูมิคะ คุณภูมิช่วยแนทเลือกทีสิคะ วันนี้แนทจะประมูลอะไรดี จริงๆก็อยากซื้อที่ดินเอาไว้เก็งกำไรสักสองสามแปลง
ก่อนที่จะซื้อที่ดิน ซื้อมารยาทติดตัวก่อนดีกว่านะ
แล้วแนทไม่มีมารยาทยังไงอะคะ นี่ก็ที่ปรึกษาแนทเหมือนกัน
ฉันไม่ได้สนใจว่าคุณภูมิจะเป็นที่ปรึกษาของใครกี่คน แต่วันนี้เขามาทำงานให้ฉัน เขาเป็นของฉัน
แล้วไงอะคะมาดามหนึ่ง มาดามหนึ่งก็แค่เป็นหนึ่งในร้อยเจ้าที่คุณภูมิเขาทำหน้าที่ที่ปรึกษาให้อย่าหลงตัวเองหลงอำนาจทำตัวเป็นเจ้าของเขาหน่อยเลยค่ะ
แล้วที่เธอตามตื้อตามล่าเขาให้ไปช่วยงานประมูลในเวลาที่เขาทำงานให้ฉันอยู่ ยิ่งกว่าทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของซะอีก
ยิ่งกว่ายังไงอะคะ
ยิ่งกว่าขอทานไง น่าสมเพชสะกดยังไง ที่บ้านคงไม่ได้สอนสินะ มารยาทในการทำธุรกิจก็ไม่มี
ด่าแนทเหรอ
คุณแนทครับใจเย็นครับ ใจเย็น
แนทไม่เย็นแล้วนะคะเขาด่าแนทอะ
เฮ้ย
คุณภูมิ
คุณเป็นบ้าอะไรวะเนี่ย
ก็เห็นอยู่มึงจับมือแนทอะ
นี่คุณใจเย็นก่อนได้ไหม
มึงจับมือแนททำไมวะฮะ
ผมบอกให้คุณใจเย็น
หยุดนะ เป็นบ้าอะไรคุณกรุณปล่อยคุณภูมิเดี๋ยวนี้นะ
ก็มึงจับมือนะ
พี่หนึ่ง
อะไร
แก โอ๊ย
อุ้ย
คุณหนึ่งไหวแน่นะครับ
ไหวค่ะ
ระวังนะคะพี่หนึ่ง
พี่หนึ่งคะลูกน้ำว่าไปโรงพยาบาลเถอะค่ะ ไม่มีแผลไม่ได้แปลว่าไม่เจ็บนะคะอาจจะช้ำในหรือกระดูกหักก็ได้
จริงด้วยค่ะพี่หนึ่ง เข็มว่าเราไปโรงพยาบาลกันเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวเข็มช่วยพยุงนะคะ
ผมเองดีกว่าครับ
ค่ะ